ได้กินข้าวเห็นตัณหาไหม ใครได้ดูบ้าง หรือไม่ได้ดูเลยใครดูบ้างยกมือ มีไหมมีแค่นี้เองเหรอ สอนตั้งหลายร้อยคนทำไมยกมือสักร้อยเดียวไม่ถึง หลวงพ่อภาวนานะไม่เคยให้ครูบาอาจารย์สั่งครั้งที่สองเลย ครูบาอาจารย์ให้ทำอะไรก็ลุยเลยไม่มี ผลัดวันประกันพรุ่งอะไรเงี้ยไม่มีแล้ว นี่ไงท่านพ่อลีท่านให้ทำอานาปานสติทำทุกวันไม่เลิก ทำแบบ ไม่เห็นว่า มันจะได้อะไรขึ้นมาก็อุตส่าห์ทำ แต่เด็กๆทำแล้วจิตออกนอก ดูสวรรค์ดูอะไรต่ออะไร ไปเที่ยวข้างนอกนะแล้วก็ ต่อมาสติปัญญามันทันมันรู้ไม่ใช่สาระ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะภาวนาแล้วมันจะได้ผลตอนไหน มาเจอหลวงปู่ดุลท่านให้ดูจิตดูไม่เลิก ดูไปเรื่อยๆเห็นจิตมัน ทำงานพิลึกพิลึกเยอะแยะ ถ้าพวกเราขยันดูอย่างที่หลวงพ่อขยันนะมันก็ได้ผลเหมือนกันแหละ พวกเราไม่ได้โง่กว่าหลวงพ่อนะ หลวงพ่อเนี่ย ไม่ใช่คนเก่งอะไรแต่ว่าอึด ทนเอาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะเรียนแล้วเรียนอีกอย่างนั้นนะ สู้ไม่ถอย เคยท้อไหมก็เคยเหมือนกันนะแต่ท้อไม่นานนะ พอท้อความท้อเกิดขึ้นมันเห็นความท้อนะมันสนุกขึ้นมาอีกแล้ว ดูความท้อก็เป็นอารมณ์ตัวหนึ่ง บางทีก็เบื่อ ก็มีความเบื่อ ความเบื่อเกิดก็ดูความเบื่อ ก็สนุกดี ไม่ยอมเลิกปฏิบัติแค่นั้นแหละ ขี้เกียจบางทีก็ขี้เกียจ ขี้เกียจก็ดูขี้เกียจ บางทีก็สงสัย ยังไงดีนะยังไงดีนะสงสัย สงสัยดูสงสัย งั้นให้หลักเลยนะว่าดูปัจจุบัน รู้ปัจจุบันไป ไม่พลาดหรอก ใครยังภาวนาแล้วจิตยังชอบไปดูข้างนอกบ้างมีไหม ไปดูอะไรอ่ะ อย่างนั้นฟุ้งซ่านนะดูสเปสสปะ ดูตามยถากรรม ให้รู้ทันว่าจิตฟุ้งซ่านพุทโธเร็วๆไว้ นึกว่าอยากดูอะไรแล้วก็ส่งจิตไปดู ที่ ด้วยเหตุผลนะเราไม่อยากดูนะแต่จิตมันอยากดูก็มีนะ น่ากลัวมากเลย พ่อเคย ไปทำงานศพเตี่ย ตายไป50 วันนะ ปรากฏว่าเอาศพออกมา จะทำบุญ หลังคาโกดังเก็บศพมันรั่วน้ำมันหยดลงไปตลอดฤดูฝนนะ โลงทะลุนะฝาโลงทะลุ น้ำเข้าไปขังอยู่ในโลง สัปเหร่อยกโลงมาได้ยินเสียงจ้องแจ้งจ้องแจ้งเสียงน้ำมันกระชอก แล้วเขาก็เจาะพื้นใต้โลงนะให้น้ำออกไป เขาบอกอย่าดูนะน่ากลัวมาก เราก็ไม่คิดจะดูหรอก แต่ใจมันได้ยินคำว่าน่ากลัวมาก เราไม่ดูแต่ใจมันสนใจ กลับมาบ้านไม่ได้ดูศพนะกลับมาบ้านนะ พอเอนตัวลงนอนนะหัวถึงหมอนปุ๊บนะจิตมันเคลื่อนออกไปเลย มันจะวิ่งไปดู เราก็ตกใจเรารู้มันจะไปดูศพเรากลัวผี นะ รีบหายใจแรงๆพุทโธพุทโธพุทโธ นะพยายามกระตุ้นความรู้สึกตัวกลับมา เหนื่อยมากเลยใช้แรงเยอะนะกว่ามันจะกลับมา พอกลับมาเรารู้สึก ก็ยังชั่วกลับมาแล้ว พอสบายใจปุ๊บมาพุ่งครั้งที่สองนะแรงกว่าเก่า ไปเบรกได้ที่หน้าโกดังเก็บศพ เห็นลูกกุญแจแล้ว นะ ครั้งที่สามนี่เบรกไม่อยู่แล้ว ลุยเข้าไป เข้าไปดูโลงศพแต่ละโลงแต่ละโลงนะ คนนี้ครูนี่วะไม่ใช่คนนี้นี่ไล่ๆเจอศพของเตี่ย จิตมันลงไปนอนทาบเลยนะ เคยได้ยินผีสิงคนไหม นี่คนสิงผี สิงอย่างนี้นะ เหม็นเหม็นนะเหม็นจนคอเนี้ยขมเลย นะ พอมันได้ดูศพมันพิจารณาร่างกาย พอใจแล้ว เข้าใจแล้วอ๋อคนตายแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ ใจมันก็กลับบ้าน เรานะโมโหเลยมึงเสือกไปดูทำไมวะ กลับมาที่บ้านนะกลิ่นยังติดจมูกเลยนะคอยังขมอยู่เลย นะ ความรู้สึกของจิตนะมันพิสดารจริง จะว่าเป็นนิมิตมันก็คือนิมิตนั่นแหละนะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรและไม่ใช่เรื่องเก่ง เป็นเรื่องไม่เอาไหนนะ จิตหนีออกไปเที่ยวดูแลควบคุมจิตไม่ได้ใช้ไม่ได้ ไม่ใช่เล่าบอกว่าหลวงพ่อเก่งนะ เล่าว่าไม่ได้เรื่อง อย่าเอาอย่าง ไม่ใช่พยายามไปดูโน่นดูนี่แล้วดูแล้วเดี๋ยว มันไปดูไอ้ที่เราไม่อยากดู ที่เราอยากดูมันไม่ค่อยไปดูหรอกนะ ใครจะส่งกันบ้าน
นมัสการครับ เวลาดูจิตนะครับหลวงพ่อ ถ้าวันไหนสมาธิดีๆเราควรที่จะตามดูจิตไปดูขันธ์ของจิตไหมครับ
อะไรนะ
เวลาเห็นจิตนะครับควรตามเข้าไปดูขันธ์ของจิตไหมครับหรือว่าแค่รู้เฉยๆ
เป็นยังไงขันธ์ของจิตจิตก็เป็นตัวขันธ์นั่นแหละ
ครับ ก็คือดูขั้นตอนการทำงานของมันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อดูเท่าที่เห็น
ดูเท่าที่เห็นใช่ไหม
อย่าค้นคว้านะค้นคว้าแล้วฟุ้ง
ครับแล้วพอระหว่างรู้จิตมันจะมีตัว พอจิตเพิ่งดับไปมันจะมี จิตมันจะเย็นขึ้นมาหน่อยนั่นคือสมาธิใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ เมื่อวานหลวงพ่อบอกว่า ผมปัญญานำผมก็ไปทำสมถะ ก็พอนั่งภาวนาไป ก็ดูตัวฟุ้งมันฟุ้งขึ้นมาจริงๆพอเอาฟุ้งมาเป็น ภาวนาปุ๊บมันก็หายทีนี้เวทนาเกิดมันก็คือปวดขา
อืม อืม
ครับผมก็ดูปวดขาไป ใจมันไม่ยอมก็คือมันอยากจะเหยียดแข้งเหยียดขา
อืม
อ๋อก็พอเห็นตัวอยากปุ๊บก็เลยรู้ว่าก็เพราะว่ามันมีขา
อืม
มัน ก็เลยต้องปวด พอรู้ว่าปวด เราอยากคลาย พอรู้ตรงนี้ปุ๊บใจมันก็ สงบขึ้นมา
อืม
พอสงบขึ้นมาปุ๊บมันก็เห็นเวทนาเกิดก็ตัวสุขขึ้นมาอีก สุขมันก็ของชั่วคราว
อืม
ครับพอเข้าใจตรงนี้มันก็ดับไปอีก พอตัวนี้พอจิตมันว่างมันดำมันก็ไปหยิบขันธ์ขึ้นมา ก็มานั่งดูว่า ขันธ์ตัวทั้งสี่ตัวผมเห็นว่าขันธ์สี่ตัวมันเป็นตัวทุกข์ ถ้าเกิดว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยมันเป็นฝ่ายขาวไอ้ตัวสุดท้ายมันก็จะขาวตาม ถ้าเกิดไอ้ตัวถ้าเราละถ้าก็คือเราวางขันธ์ไอ้สี่ตัวเนี้ยแต่เดี๋ยวมันก็หยิบขึ้นมาใหม่แหละหลวงพ่อ ก็พอวางตัวนี้ปุ๊บไอ้ตัวใบสุดท้ายเนี่ย มันก็จะเป็นใบสายอันนั้นคือจิตหนึ่งใช่ไหมครับ
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่เลยครับ
จิตหนึ่งจิตหนึ่งเกิดตอนบรรลุพระอรหันต์นะ บรรลุมรรคผลนี่จริง
ก็คือเราก็ควรวางไอ้ตัวนี้พอรู้เป็นทุกข์ก็
อย่าวาง
วาง
หน้าที่วางเป็นหน้าที่ของปัญญาปัญญาจะวางเอง
ครับ
เราไม่ได้ทำอะไรเราจะรู้เฉยๆตามรู้ไปเรื่อยๆที่หลวงพ่อบอกปัญญามันล้ำ
เพียงแต่รู้อย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ได้คิดจะวางจะทำยังไงจะทำยังไง
มันชอบไปคว้ามาเรื่อยหลวงพ่อพอมันเป็นสมาธิมันก็ไปคว้ามาอีกอย่างนี้ครับ
ก็รู้ทันว่าใจฟุ้งซ่าน
ครับ
ดูเข้าไปเลยว่าเนี่ยฟุ้งซ่าน
ก็คือพอเรารู้ไปแล้วก็เอาตัวนี้มาเป็นกรรมฐานแล้วเราก็ทำสมถะหรือว่าปล่อย
ไม่ใช่สิเราก็ตามดูไปจิตฟุ้งซ่านหรือว่าฟุ้งซ่านมันมีแรงดิ้น ใช่ไหมจะดิ้นไปคว้าอารมณ์มาพิจารณา
ครับ
รู้ทันว่ามันมีแรงดิ้นนะมันก็ดับ ดับแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นเกิดแล้วค่อยรู้เอา
ครับก็ดูไป
ไม่ต้องไปค้นคว้าอะไร
ครับ
เอ๊ะดับแล้วจะไปดูอะไรต่อรู้ว่าสงสัย
ครับ
ดูปัจจุบันไป
สาธุครับ
ผู้อยู่วัดมี
ขอคำแนะนำก็ตามที่หลวงพ่อบอกทำเท่านี้ก็พอใช่ไหม
นั่นแหละ ระวังเรื่องปัญญามันล้ำ อ้าวใครอีกว่ามา อ้าวเหรอแล้วใคร
เขาเรียนธรรมะ
อ๋อ
หลายปีแล้ว เขาปกติแค่อยู่ในชีวิตประจำวันเจริญสติอยู่ในชีวิตประจำวันไม่ได้ทำรูปแบบ เขาอยากจะขอคำแนะนำจากหลวงพ่อ
ก็ไปทำรูปแบบบ้าง เจริญสติในชีวิตประจำวันนานๆนะจิตมันหมดแรง มันไม่มีแรง แรงไม่พอใจมันจะฟุ้ง งั้นแบ่งเวลาไว้ทำในรูปแบบนะใจจะได้มีแรง
เขาบอกว่าเขาฝึก เรียนธรรมะมานานแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาฝึกมากขึ้นแล้วก็เขาเห็นเวลาที่เขาเพ่งไปหรือเขาหลงไปนะคะอยากจะ สอบถามหลวงพ่อว่าขอคำแนะนำว่าจะพัฒนาอย่างไรให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ที่ทำมามันก็ดีขึ้นนะ แต่เดิมเพ่งแรงตอนนี้ไม่ค่อยเพ่ง เราก็ดูสภาวะไปเรื่อยๆเราจะเห็นสภาวะปรุงแต่งที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น อย่างขณะนี้จิตไม่ถึงฐานจริงนะ จิตมันกว้างๆสบายอยู่ข้างนอก ลองหายใจซิอย่าดึงจิตคืนนะลองหายใจเฉยๆไม่แทรกแซงจิตแต่หายใจเฉยๆ ทำไปเลยทำไป หายใจไป เนี่ยตรงนี้กับตะกี้ไม่เหมือนกัน นะ ตอนก่อนที่จะคุยกับหลวงพ่อเนี่ยจิตมันกว้างๆออกไป อันนั้นจิตมันไม่เข้าบ้านมันไม่เข้ามาในฐาน ไม่อยู่กับตัวเอง ตอนนี้จิตมันมาอยู่ที่ตัวเองแล้ว ระวังอย่าไปเพ่งเท่านั้นแหละ มันมาอยู่ที่ตัวเองแล้วมันหนีออกไปเรารู้พอรู้มันก็กลับมาที่ตัวเอง โดยที่เราไม่ได้เจตนา มาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ไหลออกไปอีกรู้อีก ไม่ประคองเอาไว้ ไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้เรื่อยๆ ปัญญาถึงจะเกิด มันจะรู้ว่าจิตรู้ก็ไม่เที่ยงนะจิตที่หลงไปก็ไม่เที่ยง จิตทุกชนิดไม่เที่ยง แต่ดีขึ้นเยอะแล้วนะตอนนี้ ดีขึ้น อย่าฟุ้งซ่านนะ พื้นจิตเราฟุ้ง จริงส่งกันบ้านหลวงพ่อนะไม่ต้องพูดก็ได้ หลวงพ่อพูดแทน เราดูโงเ่เฮงเก่ง อ้าว
กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ มีปัญหาเรียนถามหลวงพ่อ3ข้อค่ะข้อแร
เห็นไหม ต้องฟุ้งมากเลยต้องมีทั้ง3ข้อ <laughs> อ้าว
กจิตไม่มีแรงอะค่ะเพราะว่าตอนทำสมถะหรือตอนอะไรก็ฟุ้งตลอดเลยอะค่ะ
นั่นแหละปัญหาเราคือฟุ้ง
ค่ะ
ถ้าฟุ้งนะก็พุโทโธเร็วๆ พุโทโธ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 ไปนะ สงบก็ช่างไม่สงบก็ช่าง บริกรรมเร็วๆ
ค่ะ ข้อสองคือในอดีตคือเวลาที่รู้ตัวว่าหลงจะดึงจิตกลับมาค่ะแต่ตอนนี้รู้สึกตัวว่าดีขึ้นไม่แน่ใจ
ถูกต้องดีขึ้น
ค่ะข้อสามเวลาถ้าบางครั้งที่นั่งทำสมาธิแล้วสมาธิดีๆบางที ไม่เห็นตัว คือเหลือแต่หายใจเฉยๆอันนี้ดีไหมคะ
ก็ดี
มันมี
แล้วใครหายใจ
จิตเหมือนจิตดู ก็แปลว่ายังเห็นตัว
มันก็ยังเหลืออยู่
ค่ะ
ไม่งั้นมันไม่หายใจหรอก
โอเคค่ะ
อย่าฟุ้งซ่านมากนะ พื้นเลยของเราคือฟุ้งซ่าน
ค่ะ
ศัตรูเบอร์หนึ่งเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นแทนที่จะปล่อยให้มันฟุ้งซ่านแล้วทำโน่นทำนี่กระทั่งปฏิบัติยังฟุ้งเลย เอ๊ะทำยังไงจะดีทำไงจะถูกอะไรเงี้ย แทนที่จะปล่อยให้มันฟุ้งก็ให้มันมาอยู่กับพุทโธอยู่กับอะไรไป ถ้าพุทโธช้าๆเอาไม่อยู่มีช่องว่างหนีไปอีกก็พุทโธให้เร็วขึ้น แล้วก็อย่าไปบังคับจิตนะไม่ใช่พุทโธพุทโธแล้วทำจิตเครียดเครียดอย่างนี้ผิดแน่นอน นะ เห็นไหมบอกแล้วว่าหลวงพ่อตรวจการบ้านไม่ต้องคุยก็ได้ เห็นหน้าเราดูโงเ่เฮงออกฟุ้งซ่าน
กราบหลวงพ่อนะคะ คือมันดิ้นรนน้อยลงแล้วอะค่ะแล้วก็ ทำให้มันคลายพอมันคลายมันก็รู้สบายขึ้นแล้วก็ เลยทำให้เหมือนมันเรียนรู้ตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ ไปเห็น คล้ายๆมันเห็นวิถีที่หลวงพ่อบอกวันนั้นมันไม่เข้าใจมันเริ่มเห็นวิถีว่า
อืม
มันลอกตัวเองออกยังไงแล้วก็ มันจำเป็นต้องใช้ตัวเราทำอะไรบางอย่างเพื่อเรียนรู้อยู่อะค่ะแล้วก็
อืม
สิ่งที่ฝึกอยู่อะค่ะแล้วจะมาถามหลวงพ่อก็คือว่าตอนเนี้ยมันเริ่มรู้สึกใส่ใจตัวปกติ เมื่อก่อนเนี่ยมันเห็นว่ามันชอบใส่ใจความหวือหวาของตัวที่เข้ามาแล้วเรียนรู้เพื่อที่หวังว่ามันจะ
อืม อืม
วางได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันเหมือนมันใส่ใจ ตัวที่ปกติแล้วมันก็
อืม
รู้สึกว่าเนี่ย มันจะหมั่นดูไปตัวปกติตัวเนี้ยค่ะ
อืม ดูไปเลยนะมีตัวปกติก็ดู มันไม่ปกติขึ้นมาก็ดูนะดูอย่างที่มันเป็น
ค่ะ
จิตใจก็จะค่อยๆเชื่องขึ้นเรื่อยๆเคยเห็นลูกตุ้มนาฬิกาไหมสมัยโบราณแกว่งเงี้ย
ค่ะ
พอลานมันหมดนะมันก็จะแกว่งช้าลงช้าลงรู้สึกไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละแล้วมันหยุดก็หยุดของมันเอง
ค่ะ
ไม่ต้องไปทำให้มันหยุด
ทีนี้ที่สงสัยนิดนึงอะค่ะแต่ว่าคิดว่าคิดถูกก็คือว่า ตอนที่มัน รู้ปกติแล้วมันอยู่เฉยๆอะค่ะ มันคือสมถะของหนูแหละใช่ไหมคะมันคือที่มันสบายอยู่มันไม่ได้อะไรพอมันมีอะไรเข้ากระทบเนี้ยเรามีสติรู้ตรงนั้นมันถึงจะเริ่มเดินปัญญาถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ถูกแล้ว ตอนที่รู้อยู่เฉยๆเป็นสมถะนะ แล้วพอมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาจิตเริ่มทำงานอะไรเงี้ย ก็เดินปัญญา
ก็ใส่ใจรู้ตรงนี้แล้วก็จะมาถวายการปฏิบัติให้พระพุทธเจ้าแล้วก็
ดี
หลวงพ่อด้วย
อนุโมทนานะ
ค่ะ
เนี่ยนักปฏิบัติจริงๆนะไม่ต้องคุยยาว มันได้เรื่องได้สาระไปทำมาแล้วมันเห็นอย่างเงี้ย นี่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อ่ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะหนูปฏิบัติ โดยวิธีการเดินจงกรมแล้วก็รู้สึกตัวค่ะ คือตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราเดินเราสงบเราจะรู้สึกเสียดแทงกลางอกค่ะ
อืม
แล้วก็ เหมือนเราสงบค่ะ แล้วก็ความรู้สึกเราเหมือนเดินปัญญาเดินจงกรมไปเราสงบแล้วเราก็เดินปัญญาด้วยหนูเข้าใจถูกไหมคะหลวงพ่อ
เดินยังไงอ่ะ
คือมันสงบมันเหมือนเราเห็นทุกข์แล้วเราก็ เรามีความสุขในที่เราเห็นความทุกข์ อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างขณะนี้จิตถูกอารมณ์ครอบแล้วรู้สึกไหม
ค่ะมัว
ถูกปีติครอบ
ค่ะ
มีปีติครอบเรา อยากจะร้องไห้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็รู้ทันมัน
ค่ะ
ทุกอย่างมาแล้วไปดูอย่างนี้เลยนะทุกอย่างมาแล้วไปทุกอย่างมาแล้วไป
ค่ะ แล้วหนูต้องทำยังไง
เมื่อก่อนนี้ ฝึกกำหนดหรือเปล่า
คือฝึกสมมติจะเดินจงกรมตลอดนะคะหลวงพ่อ ค่ะ
เดินสบายๆเนาะ
ค่ะ
ไม่กำหนดไม่บังคับอะไรนะเดินปกติ
ค่ะ ก็จะเดินบางวันก็เดินเดินเป็นชั่วโมงอะค่ะ ค่ะ
เดินไป
กราบพ่อแม่ครูอาจารย์ครับ ผมปฏิบัติมาครบ1 ปีนะครับตาม แนวทางครับและระหว่างวันครับ ก็จะ ฝึกดูลมหายใจแล้วก็ร่างกายทำงานครับ
ก็ฝึกดีแล้วล่ะฝึกถูกแล้ว แต่ว่าพอเผลอๆมันจะไปประคองจิตให้นิ่งนะ มันยังทำอยู่
ครับ
อย่าไปประคองอย่าไปรักษาปล่อยให้มันเคลื่อนไหวให้เป็นปกติ ปกติที่สุดดีที่สุด อย่างตอนนี้บังคับจิตอยู่รู้ไหม
รู้ครับ
ถ้ารู้ก็ไม่เป็นไร จิตฟุ้งซ่านแล้วรู้ไหม ดูออกเปล่า
ดูครับ
ดูออกก็ถูกแล้ว การปฏิบัติไม่ใช่ว่าเห็นอะไรแล้วถูกนะ เห็นแล้วรู้ว่าเห็นอ่ะอย่างนั้นถึงจะถูก อย่างจิตเราฟุ้งซ่านหรือจิตเราสงบก็ตามอ่ะ ถ้าจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านอย่างนี้ใช้ได้ นะไม่จำเป็นว่าต้องทำให้สงบ ถ้าจิตสงบก็รู้ว่าสงบ นะจะสงบถึงเมื่อไหร่ก็ช่างมันไม่รักษา นะ ไม่เหมือนสมถะนะต้องคอยประคับประคองแก้ไขให้ดีนานๆแต่การเจริญปัญญาเนี่ยปล่อยให้มันทำงานไป แล้วก็ไปเพิ่มตัวนี้ขึ้นสมาธิ ทำสมถะบ้างนะ
ครับ
ไม่งั้นใจมันจะฟุ้งๆแรงไม่พอ
ครับ
ใช้สมถะใช้อะไร
พุทโธครับ
ทำสิวางไม้ลง อย่าบังคับจิตนะอย่าเริ่มต้นด้วยการบังคับจิตใช้จิตปกติเลย ใช้จิตเหมือนตอนก่อนจะพุทโธแล้วก็พุทโธไป นี่มันหนีไปคิดแล้ว นะ อย่าไปจมลงไปในพุทโธ รู้สึกตัวพุทโธไปรู้สึกตัวไป เนี่ยจิตมันสายไปสายมาดูออกไหม พุทโธเราก็รู้ทันจิตไปนะ จิตสายไปสายมาก็รู้มันคือฟุ้งซ่าน พุทโธไปจิตสงบก็รู้พุทโธแล้วจิตเป็นยังไงก็รู้ อย่างนี้เรียกว่าเราพุทโธเป็น พุทโธแล้วรู้ทันจิตไม่ใช่พุทโธแล้วบังคับจิตให้นิ่ง นะ จิตมันนิ่งของมันเอง ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมัน เหมือนในลูกตุ้มนาฬิกาที่หลวงพ่อพูดตะเกีย ไม่ไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันก็หยุดเองแหละ นะถ้าคอยไปดูเมื่อไหร่จะหยุดอะไรเงี้ยไปกระทบมันเรื่อยๆมันก็ยังแกว่งไปเรื่อยๆจิตนี้เหมือนกันจะให้มันหยุดนะอย่าไปยุ่งกับมัน มันหนีไปแล้วรู้หนีไปแล้วรู้เดี๋ยวมันก็สงบเอง แล้วสงบพอสมควรมันก็ออกเคลื่อนไหวอีก ต่อไปปัญญาจะเกิดจะเห็นว่าจิตรู้ก็ไม่เที่ยง จิตที่ไหลไปก็ไม่เที่ยง ตรงนี้ค่อยเป็นตัวปัญญา เพราะฉะนั้นจะพุทโธก็ให้พุทโธด้วยจิตปกติ พุทโธแล้วก็รู้ทันจิตใจที่มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง จำได้ยัง ไปทำนะทำมาได้ดีอยู่ เอาเชิญกลับบ้าน